สวัสดีค่ะ วันนี้คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้มาดำเนินกิจกรรมโครงการในโครงการลูกฮักลูกแพงนะคะ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่คณะพยาบาลศาสตร์จัดขึ้นมาเป็นปีที่ 3 มีความมุ่งหวังว่านักศึกษาของเราจะมีความ ใกล้ชิดกับชุมชนในการเรียนรู้ตลอด 4 ปีการศึกษา ประเด็นสำคัญของการดำเนินการโครงการนี้ก็คือว่าเราจะมอบนักศึกษาเนี่ยให้เป็นลูกของชุมชนในครอบครัวที่อาสามาเป็นพ่อฮักแม่ฮัก ในระหว่างการศึกษานั้นนักศึกษาก็จะได้ไป เยี่ยมเยียนมีกิจกรรมร่วมกับพ่อฮักแม่ฮักตลอดปีการศึกษา ตลอด 4 ปีของการเรียนนะคะ อย่างวันนี้เราก็ได้มาจัดกิจกรรมมอบรางวัลพ่อฮักแม่ฮักนะคะที่มีสุขภาพดีแล้วก็ได้มาทำโครงการมอบลูกฮักรุ่นที่ 3 ให้กับชุมชนนะคะ การดำเนินกิจกรรมในโครงการนี้เราได้ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลธาตุแล้วก็โรงพยาบาลสร้างเสริมสุขภาพของตำบลนะคะ แล้วก็คณาจารย์อาจารย์ทุกคนตลอดจนนักศึกษาทุกคนได้ร่วมกันทำกิจกรรมนี้ค่ะ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับ การตอบรับจากชุมชนเป็นอย่างดีนะคะ ในการที่จะร่วมกิจกรรม แล้วก็นักศึกษาก็ได้มีความอิสระในการที่จะไปเยี่ยมเยียนพ่อฮักแม่ฮัก เนื่องจากว่า คณะของเรามหาวิทยาลัยของเรานั้นตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนนะคะ การดำเนินกิจกรรมนี้จึงเป็นกิจกรรมที่ ได้ผล ในมุมมองของคณะนะคะที่มองว่านักศึกษาเองก็มีความใกล้ชิดชุมชน ชุมชนก็มีความใกล้ชิดกับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะรูปแบบของกิจกรรมในวันนี้เราก็จะมีโครงการ มีกิจกรรมบายศรีสู่ขวัญนะคะ มีการมอบรางวัล มีการทำบุญเลี้ยงพระร่วมกันนะคะ แล้วก็มอบลูกฮัก ลูกแพงของนักศึกษารุ่นที่ 3 ให้กับชุมชนค่ะ
สวัสดีครับผมนายเตชะธรรมฟองนวลศิริกุลนะครับนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันกิจกรรมโครงการพ่อฮักแม่ฮักนะครับซึ่งพ่อฮักแม่ฮักที่ผมได้รับมอบหมายนะครับก็คือคุณแม่แท่งจตุรเพศนะครับอายุ 78 ปีนะครับคุณแม่นะครับอยู่บ้านบัววัดนะครับตอนนี้นะครับคุณแม่นะครับก็ผมก็ได้ดูแลคุณแม่นะครับซึ่งคุณแม่นะครับก็ได้รับรางวัลคุณแม่สุขภาพดีเด่นนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับซึ่ง คุณแม่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับซึ่งผมก็ได้ดูแลคุณแม่นะครับเป็นระยะเวลา3 ปีนะครับตั้งแต่ปี 1นะครับที่ได้รับมอบหมายนะครับ การให้โครงการ ลูกฮักลูกแพงนะครับซึ่งเราก็ได้ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพนะครับการดูแล สุขภาพร่างกายของคุณแม่นะครับ ซึ่งเราได้ดูแล ในการฝึกวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชนนะครับ แล้วก็ได้จัดการเยี่ยมบ้านนะครับ ซึ่งเราก็ดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับครับทางนี้นะครับเราก็ได้รับความอบอุ่นเป็นอย่างดีนะครับ จากคุณแม่นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะครับสุขภาพของผู้สูงอายุนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเราก็ได้เอาใจใส่นะครับ ซึ่งนักศึกษาพยาบาลทุกๆคนนะครับ ก็ได้ดูแลพ่อฮักแม่ฮักเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ สวัสดีครับ กับผมนายจิรวิทย์ผาผลนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่2นะครับครับวัน ซึ่งมีคุณแม่ฮะคือคุณยายปุ้ยคำพาชาตินะครับตอนนี้ก็อายุ 94 ปีแล้วสำหรับวันนี้ก็คุณยายปุ้ยคำพาชาติก็ได้รับรางวัลแม่ฮัก สุขภาพต้นแบบนะครับ สุขภาพตัวอย่างก็คือการ ผู้สูงอายุที่มีการดูแลสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้ก็เดินทางมารับรางวัลแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับ ผู้สูงอายุก็กับนักศึกษาและก็ จะมีความสัมพันธ์ต่างๆ ร่วมกันนะครับ คือทางคณะได้จัดให้มีการมีความร่วมมือกันระหว่างชุมชนกับทางสถานศึกษานะครับ ก็จะให้ผู้สูงอายุได้มีบทบาทเข้ามาให้ความรู้แก่นักศึกษาในด้านการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันครับ และการดูแลสุขภาพขอบคุณครับ
ขอเป็นเพียงแค่แสงไฟสว่างงามในยามมืดมน งามในใจของใครสักคนที่อ่อนแอ และเจ็บร้าว ขอเป็นเพียงเพื่อนคนหนึ่งคอยปลอบใจในยามเธอทุกข์เศร้า เป็นบทเพลงบรรเลงแผ่วเบาขับกล่อมเธอให้หลับไหล ก็อยากให้เธอจดจำฝังใจ ในยามใดเธอสิ้นไร้พลัง ยามที่เธออับจนหนทาง อย่าสิ้นหวัง เธอยังมีฉัน ขอเป็นเพียงแค่พื้นทรายที่ทอดกายให้เธอข้ามผ่าน ข้ามพ้นความทุกข์ทนร้าวรานสู่คืนวันอันสดใส ขอเป็นเพียงเพื่อนเคียงข้างยามที่เธออ้างว้างมองไม่ เป็นเพื่อนฝันของคนอ่อนไหวเป็นเพื่อนใจ ให้คนเหงา ก็อยากให้เธอจดจำฝังใจในยามใดเธอสิ้นไร้พลัง ยามที่เธออับจนหนทางอย่าสิ้นหวัง เธอยังมีฉัน ขอเป็นเพียงแค่พื้นทรายที่ทอดกายให้เธอข้ามผ่าน ข้ามพ้นความทุกข์ทนร้าวรานสู่คืนวันอันสดใส ขอเป็นเพียงเพื่อนเคียงข้างยามที่เธออ้างว้างมองไม่ เป็นเพื่อนฝันของคนอ่อนไหวเป็นเพื่อนใจ ให้คนเหงา ก็อยากให้เธอจดจำฝังใจ ในยามใดเธอสิ้นไร้พลัง ยามที่เธออับจนหนทางอย่าสิ้นหวัง เธอยังมีฉัน